พ่อรูดหูยอเมื่อกี้ไฟมันน้อยก็เลยเติม,มเอาไปดีแล้วมันกระเด็เครือค่องเล่นไฟปี๋ปี๋ ดีแล้วไเข้าตาให้มึงขับรถไปลองไม้แล้วมึงถ่ายไว้อันนี้แหละที่จะดังนะคลิปนี้แหละเอาแล้วไม่ต้องเป่าเตานี่บมันจะเป็นไขมันพอพอพอจะคุ้มใส่หมดติมันไม่มีที่ให้น้ำมันแล้วเนี่ยทีเดียวไง